เคยเจอแบบมาแบบรูปแบบแปลกๆไหมพี่สาวๆเนี่ย
ก็มีหลายรูปแบบ
มีอะไรที่แบบพี่รู้สึกว่าจำคนนี้กูจำไม่ลืมเลยแสดงว่าเยอะแล้วแหละตอนเนี้ยพี่กูเยอะแล้วพี่สาวเยอะ
เยอะ ก็แบบขอขึ้นรถตู้มาเลยขอขึ้นรถตู้ได้ไหมก็มี
มาเปิดประตูแบบพี่หนูขอไปด้วย
อ่ะมี
อย่างนั้นเลยนะแรปให้กับรายการผมสักหน่อยไหม อ่ะ
มันเปลืองคำมาดิเอาไปทำเพลงดีกว่า
โอ้พี่
อันนี้อยู่พี่มอส พี่เขาไม่ป๊อต แล้ว น้องก็จะทอด
10 20 30 40ผมชอบขึ้นลิฟต์ผมชอบขึ้นพอเหอะไอ้เหี้ยกูก็อายคนอื่นเหมือนกัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับพี่พีทหรือว่ายังกูนะทุกคนครับผมสวัสดีพี่พีทกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับก่อนอื่นเลยพี่จะบอกว่าผมกับพี่เนี่ยคือรู้จักกันมาสักพักแล้วเฮ้ยแต่ผมตื่นเต้นนะวันนี้
ใช่ ตื่นเต้นเหรอ
ผมตื่นเต้นมากตั้งแต่พี่เดินเข้ามาผมยังรู้สึกแบบตื่นเต้นอยู่เลย
เราก็ตื่นเต้น ทำไมเพราะอะไรถึงตื่นเต้น
คือผมเอาปกตินะผมเป็นแฟนคลับพี่อยู่แล้วผมรู้จักพี่จากไอ้นี่เลยนะเพลงวิ่งแบบพี่ตูน
เขาอยู่ที่ตัวพูดนานอยู่นะ
ผมแบบ FC พี่เลยแล้วก็ติดตามพี่มาตลอดแล้วก็มีโอกาสตอนที่แบบพี่โอ๊ตอะชวนไปช่วงนั้นผมทะเลาะกับแฟนด้วย
Thank you thank you
กำลังดราม่ากันเลยเลิกกันเลยพี่รู้ไหมวันที่แฟนผมขับรถไปส่งผมหน้าร้านอะเขาเลิกกับผมอยู่นะ
เล่นกันเลย จริงเหรอ
ใช่
เอานึกว่าดีกันมาส่ง
ยังเรากำลังแบบ
ถึงว่าไม่เห็นหน้าเลย
ไม่เห็นหน้าไงเขาเลยไม่ลงมาแล้วยังเลิกกันอยู่เลยตอนนั้นผมก็เลยไปนั่ง
แซดๆหน่อย
ใช่อยู่ร้านพี่อะไรเงี้ย
แสดงเมาๆนี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมอยากให้พี่พีทแนะนำตัวให้กับ FC ในช่องผมหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้แบบพี่พีทยังกูเนี่ยเป็นใครอะไรมายังไงนะครับผมขอถามคำถามแรกเลยนะพี่ยังกูนี่คือเป็นชื่อมาได้ยังไงพี่
ครับ ชื่อมาก็ หาชื่อแรปเปอร์หาชื่อเป็นชื่อไม่ใช่ชื่อจริงเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาจะมีชื่อแรปเปอร์เขาจะมีชื่อเขาเรียก
อ๋อ
AKA เป็นแบบ also known as เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ไม่ใช่ชื่อจริงอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องคิดชื่อขึ้นมาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นยังกูอะไรเงี้ยเราแล้วภาษาอังกฤษภาษาไทยผสมกันไงคำว่ายังภาษาอังกฤษแปลว่าเด็กอยู่ยังแบบยังไม่แก่ใช่ไหม
อ๋อ อ่า อ่า ครับ
และกูก็ภาษาไทยเด็กแล้วก็ผสมสองคำอะไรเงี้ย
ผสมกัน
ว่าเราจะเด็กตลอดไปไม่อยากแก่อะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยเป็นยังกู
แต่ก็เริ่มแก่แล้วนะตอนนี้
ยังพี่ยังหนุ่มอยู่ทำไมพี่ไม่ลองแบบเป็นยังเธอยังฉัน
ยังเธอมันก็เป็นเขาดิยังฉันมันก็ไม่แก๊งนี่มันก็ต้องเป็นกังกูผู้ชายหน่อยแล้วจะเป็นยังฉันมันก็ดูหวานๆไปหน่อย
อ๋อคือต้องเป็นแก๊งเพราะอะไร ยังหนุ่มเงี้ย
ก็อาจจะไม่หนุ่มมันไม่ได้มันไม่เท่
ไม่ได้ อ๋อก็เคยจะเป็นกูมันดูแบบเตยกว่า
กูก็ ดู เดือใช่ดูแบบว่าไอ้พูดคำหยาบนะอะไรเงี้ยให้รู้ไปเลยว่ากูพูดคำหยาบนะ
อ๋อ อ่า
หยาบคายนะจะหยาบคายตั้งแต่แรกอยู่แล้วแพลนไว้อยู่แล้วว่าจะไม่เอาสมมุติแบบว่าใครให้ทำเพลงแบบไม่หยาบคายก็จะฝืนอะเราชอบฝืนอะชอบฝืนกฎเกณฑ์
อ๋อ คือแบบเป็นคนแบบหยาบคายเลย
เด็กดื้อเด็กดื้อ
เข้าวงการแรปเปอร์ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
วงการแรปเปอร์มันก็พยายามเข้ามาตอนเด็กมันคือตอนนั้นเขามีแบบไทเทเนียมใช่ไหมพี่โจอี้บอยพี่ไทเทเนียมมีพี่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่
ครับ
2P อะไรเงี้ยตอนที่เราเห็นนะ
ครับครับ อ่า
พี่ยูสลิกอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเยอะเราก็พยายามเข้ามาเราก็เข้ามาทาง
ครับ อ๋อ
2P อะไรเงี้ยแบบเอาซีดีให้เขาฟังอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขาไปให้พี่เวอะไรเงี้ยก็ได้ปล่อยในช่องทาง
ครับ อ๋อ
mixtape ของพี่เวอะไรเงี้ย